แล้วจะกินหมดไหมอะ <laughs> แอมแอม หอม อร่อยอะ ที่ห้านี่ไอ้พวงพวงนั่นนะพวงพวง <laughs> พันธุ์ที่ห้าไอ้พวงพวงเนี่ย <laughs> พันธุ์ที่ห้าไอ้พวงพวง เหลืออีกตั้งห้าแล้วเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยววันหลังก็จิ้มใหม่เด้อ <laughs> เอามันไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวไปจิ้มต่อ <laughs> เดี๋ยวไปจิ้มต่อพรุ่งนี้เด้อ เออเพื่อนโอ้ยเดี๋ยวพาไปจุดธูปขอหวยหน่อยเด้อบอก FC หน่อย เออเนาะเดี๋ยวใกล้หวยออกเดี๋ยวจะมาลูบหน่อย <laughs> สวัสดีจ้า มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆยายจะเก็บแอปเปิลหลายๆสายพันธุ์พา FC ชิมดู FC นี่พันธุ์นี้ออกสีม่วงๆนะคะ ไม่ค่อยมีแล้วแถวๆนี้มีเหลือกี่สายพันธุ์เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่สายพันธุ์ที่หนึ่ง สายพันธุ์ที่สอง เดี๋ยวมาดูกันเด้อ จะเหลือกี่สายพันธุ์ อันนี้ โอ้นน นนไม่เอาละเอาอันหนึ่งก็พอโอ้นนนนนแดงแดงเนอะ อันนี้สุกเต็มที่แล้ว ดูดิ เต็มที่แล้วสายพันธุ์ที่สี่ โอ้โหลูกเบลอ เฮ้ยลูกใหญ่ ไม่เอาแล้วลูกใหญ่เพราะว่าเดี๋ยวกินไม่หมดชิม เอาลูกปานกลางปานกลางเพราะเราแค่เอาไปชิมเนาะ นี่ นะ ลูกใหญ่เดี๋ยวค่อยมาเก็บ โอ้แล้วก็เก็บไปเลยดีกว่าพูดถึงเพราะว่าเดี๋ยวยายจะ เอ้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยดูดิมันหนาว มันร่วงแล้ว <laughs> ว่าจะเก็บไปตากแห้ง นี่อันนี้สวยอันนี้เก็บก่อน อย่าให้พี่หมื่นเห็นด้วยนี่ <laughs> อย่าให้พี่หมื่นเห็นด้วยนี่ ดูดิ เอ้ยเพื่อนๆ <laughs> สวยไหม <laughs> ไปต่อสายพันธุ์เท่าไหร่แล้วล่ะสายพันธุ์ที่ห้า สายพันธุ์ที่ห้า สายพันธุ์ที่ห้าจำได้เปล่าไม่รู้ สายพันธุ์ที่หก แอปเปิลเหลือง แอปเปิลเหลือง สายพันธุ์ที่หก จะชิมหมดไหมเนี่ย สายพันธุ์ที่ 7 ว้าย นี่ อุ้ย นี่ นี่ ดูลูก ดูลูก พึบ นี่ ดูลูก ดูลูก อู้ ใหญ่ๆ ยายค่อยมาเก็บ จริงๆ จะมาเก็บแอปเปิลไปตากแห้งนะเนี่ย สายพันธุ์ที่เท่าไหร่แล้วล่ะ 7 ฮะ เท่าไหร่ไม่รู้ นี่ อันนี้เหลือแค่นี้ เอาอีก สายเน่าทิ้งเลยนี่ ได้กินลูกเดียว <laughs> สายพันธุ์ที่ 8 นู่น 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 ไปเอาต้นนู้น ต้นนี้ก็ โอ้โห ต้นนี้เนี่ยเก็บไว้หน้าหนาวนะ อู้ เอานี่ดีกว่าเนาะ มันอยู่เตี้ยๆ หรือว่ามันโดน ไม่เอาดีกว่า เอานี่ดีกว่า เอาสูงๆ โอ้ นั่นร่วง เก็บไป เดี๋ยวค่อยมาเก็บ เดี๋ยวยายก็มาเก็บไง หลังจากที่ยายชิมแล้ว ยายมาเก็บหมดแล้วพวกนี้ สายพันธุ์สุดท้าย นี่ สายพันธุ์สุดท้าย 10 โอ้ย มันมีเยอะกว่า 10 อีกแหละ แต่ว่ามันไปทางไหนมั่งไม่รู้ <laughs> 10 ยายก็กินไม่หมดแล้ว <laughs> นี่แหละ <coughs> ปีที่แล้วดกดก ถ้าใครดูคลิปเก่าปีที่แล้ว ปีนี้ไม่ค่อยดก แอปเปิลนะ ปีที่แล้วแจกคนเยอะแยะเลย ปีนี้ไม่ได้แจกใครเลยเนาะ มาเพื่อนๆ คัดก่อน <laughs> โอ้ย ดู ดู นี่ เดี๋ยวยายคัดก่อน เลือกก่อน เก็บมา เก็บมาเมื่อกี้ มันเก็บมาเยอะเนาะ เดี๋ยวมาเลือกก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันมี 10 สายพันธุ์เนาะ เดี๋ยวเอาอะไรมาปูล่ะ ไม่ปูหรอก ไว้ในตะกร้านี่แหละ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ยเพื่อน อู้ เนาะ ทั้งลมทั้งอะไรก็ไม่รู้ จะไม่ไอ้นั่น วันนี้มันก็ตกไปอีกหลายวันเลยฝน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อยู่ข้างล่างอีกห้านะคะ 10 สายพันธุ์ แล้วจะกินหมดไหมอะ <laughs> ว่าจะนั่งกินตรงเนี่ย จะพาชิมตรงไอ้ต้นแอปเปิลสวยๆ โอ้ ตั้ง 10 สายพันธุ์เพื่อน โอ้ ทำไงอะ เดี๋ยวไปชิมในบ้านดีกว่าเนาะ เออ ดูอันนี้ไว้ก่อน ดูอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ดู background เขาทำยังไงอะ ดู background ไว้ก่อนเด้อ จะชิมตรงนี้มัน โอ้ย ลมก็แรง มา ชิมก็ได้นะ ลมอย่าเพิ่งมาดิ สายพันธุ์ที่ 1 แทนแทน ชิมก่อนนะ แอม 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 เพื่อนๆนะ มันเป็นบางปีจริงๆ ปีที่แล้วมันหวานจืดๆ ปีนี้หวานเข้มข้น สีม่วงอะฮะ กรอบด้วย บางปีเนี่ย เหมือนต้นตรงเนี้ย ที่ยายเก็บที่ว่าเป็นพวงเนี้ย เนี่ยพันธุ์เนี้ย เปรี้ยว เราก็ไม่กิน ไม่กิน ไม่กินนะ เก็บแต่ไปทำขนม ปีที่แล้วยายมาเก็บกิน เฮ้ย มันหวาน ปีนี้ก็หวาน เนี่ย มันแล้วแต่อากาศเด้อ ปีที่แล้วมันหวานจืดๆ นี่ ปีนี้หวานเข้มข้นอ่ะ พันธุ์ที่หนึ่ง โอ้ย อย่าพึ่งที่ลม คลิปยาวก็อย่าว่ากันเด้อ พันธุ์ที่สอง พันธุ์ที่สองอยู่นู่น อยู่ตรงใกล้ๆ โอ้ย ลมอะ ทำไงเนาะ ลม บังลมก่อน <laughs> บังลม <laughs> บังลมก่อน เอียงคอกิน <laughs> พันธุ์นี้จริงๆก็จะเปรี้ยว ไว้ทำขนม เดี๋ยวดูก่อน ปีนี้ยังไม่ได้ชิมเหมือนกันเนี่ย ที่ยายเก็บไปดอง ออกเปรี้ยว แต่มันไม่ใช่เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะ ฉ่ำมากเลยอะเพื่อนๆเนาะ ปีนี้แอปเปิ้ลอร่อยอะ ฉ่ำน่ะ มันฉ่ำ มันไม่แห้งอะ อร่อย อร่อยแล้ว เอ๊ะ ปีก่อนนู้น ปีก่อนนู้นไอ้พันธุ์นี่แหละ ไม่อร่อยกว่าเพื่อนเนี่ย จืดๆ โอ้ ปีนี้อร่อย พันธุ์ที่สอง พันธุ์ที่สาม อันไหนเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว ที่ว่ามันสุกมากๆ ที่ว่า นี่ อันที่ว่าข้างบ้านมาเก็บ มันสุกมากแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ มันสุกมากแล้วเนาะ มันไม่ค่อยกรอบ มันแบบว่า มันนิ่มๆอ่ะ มันไม่ค่อยกรอบ มันก็อร่อยเนาะ เพิ่งจะสามเองเหรอ <laughs> เพิ่งจะสามเองเหรอ พันธุ์ที่สี่ พันธุ์ที่สี่ ตรงนู้น ดูเนื้อ หอม อร่อยอ่ะ เดี๋ยวยายค่อยไปกินต่ออีกนะเนี่ยไม่ได้ทิ้งเด้อเยอะแยะแต่ไม่ทิ้งนะ ไปกินต่อที่บ้าน หอม อันนี้หอม สี่เองเหรอ อันนี้สี่ พันที่ห้าใหญ่แท้ พันที่ห้านี่ไอ้พวงพวงนั่นนะพวงพวง <laughs> พันที่ห้าไอ้พวงพวงเนี่ย <laughs> พันที่ห้าไอ้พวงพวง กินไปกินมาก็เหมือนกันหมดอ่ะ <laughs> หนาวแล้วหมกอะไร พันที่ห้า แล้วอีกตั้งห้าแล้วเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยววันหลังก็จิ้มใหม่เด้อ <laughs> มันจะรู้เรื่องได้ไงเรา อันนี้ต้นนี้ <laughs> โอ้เนาะเพื่อนๆ อันนี้ต้นที่ว่าหนูเนี่ยต้นเล็ก โอ้เนาะเพื่อนๆยายขอ <laughs> เอามันไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไปจิ้มต่อ <laughs> เดี๋ยวไปจิ้มต่อพรุ่งนี้เด้อ เนี่ยเก็บไว้5 สายพันธุ์ <laughs> เดี๋ยวไปชิมต่อไม่ไหวไม่ไหว ไม่ใช่อะไรหรอกนั่งยองๆนั่งข้างล่างมันก็ไม่ให้แดดมันส่องนั่งยองๆนี่ <laughs> นั่งยองๆนี่ <laughs> ยายมาเก็บยายจะเก็บแอปเปิลกระปุกกระปิก็มานะเนี่ยแต่มัน ไม่ฟินนะ มันไม่ฟินอ่ะ ไป แค่นี้แหละเดี๋ยวยายจะเก็บ <laughs> คลิปเก็บอีกคลิปหนึ่งจริงๆจะมาเก็บไอเนี่ยไปตากเก็บแอปเปิลไปตากแห้ง แต่นึกได้ปีนี้ยังไม่ได้พาชิม5 สายพันธุ์เลย ชิมก็ไม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้พานั่งชิมแล้วจะไปพาเอาใหม่ เนาะ <laughs> ไป bye bye คิดถึงคิดถึง <laughs> อย่างนี้แหละเยตา เนาะเดี๋ยวพาลูบหวยอีกโอ้ยงวดที่นี่ได้44ถูกหวย <laughs> โอ้แอปเปิลโอ้ยเดี๋ยวพาไปจุดธูปขอหวยหน่อยเด้อบอก FC หน่อย เนาะเดี๋ยวใกล้หวยออกเดี๋ยวจะมาลูบหน่อย <laughs> อย่างนี้แหละยาย <laughs> ทำคลิปไปตามสไตล์ยายเด้อไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรกับเขาเด้อเคยลองทำแล้ว จดมาอย่างดีนะโอ้ยมันไม่ได้เพื่อนๆมานั่งดูแล้วก็พูดแล้วก็อ่านตามพูดไม่ได้ไม่ได้เนี่ยไปอย่างนี้แหละไปตามยายอย่างนี้แหละ ไปตามสไตล์ของยายแหละเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยเด้อ กดหัวใจให้ยายหน่อยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายตาเด้อ จ้าบ๊ายบาย <laughs> เดี๋ยวยาย มีคนมาแอบดูหรือเปล่า <laughs> อยู่ข้างบ้าน <laughs> อันนี้อยู่ข้างรั้วไปเดี๋ยวยายก็เก็บแอปเปิลนี่แหละต่อ